ครับผมอัลฟาครับ วันนี้แม่ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้นะครับ มันเป็นอะไรเนี่ยเราไปดูกันนี้ ว้ายผมเงียตาแล้วง่วงละ ผมหลับได้ตื่นหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ตื่นมาเล่น เปิดดูซิมันเป็นอะไรแม่ ว้ายมันเป็นอะไรเนี่ยโถส้วม <laughs> มันเป็นโถส้วมนี่เองผมศึกษาก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะแม่ ผมชอบศึกษาครับมันมีแปรงขัดครับแม่ครับ มันมีแปรงขัดครับ โอ้แปรงขัดนะ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย เอาให้ผมขี้เหรอครับแม่ครับ ผมจะนั่งให้หรือเปล่าเนี่ย ผมยังเล็กอยู่ครับ แม่ซื้อตุนไว้ครับ โอ้ยแปรงขัดนี้อย่าอมนะกัดนะ ไว้ขัดครับ ไว้ขัดครับอันนี้ อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เอาไว้ใส่ตรงนี้ครับ ไว้ใส่ตรงนี้ นะสำรวจก่อน สำรวจก่อน อย่าโตอีกสักหน่อยผมค่อยนั่งครับ ผมจะค่อยหัดนั่งครับ
เรียนมาจนเช็คชื่อ
โอเคนะครับ ผมสำรวจต่อก่อนนะครับ
มาค่ะ
บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บครับ